เอาถังน้ำมันไปใส่แน่ถังน้ำมันใส่น้ำมันดีเซล
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook ทุกคนครับผม วันนี้อยู่ในช่องอีสานมักจกนะครับผม ก็พามาชมรถหกล้อดำครับผม อีซูซุเดก้าครับผม หก เอช อี หนึ่ง สอง เอ้ยไม่ใช่สองร้อยนี่หว่าเอ้ย ร้อยเก้าห้า ตัวนี้พิเศษนะครับผม ตัวนี้ฝาแดงนะครับผม หรือว่าคาดแดงนะครับผม อ่า ส่วนปั๊มนะครับจะเป็น หก เอช อี หนึ่ง ตัวนี้ขีดหนึ่งนะครับผม เร่งติดมือดีครับผม ติดมือดีนะครับ เร่ง กองใหญ่ครับ กองใหญ่ นี่ ไม่ใช่กองไอตัวหมุนเอาแบบล็อกกี้นะครับ กองใหญ่ สีชมพูนะครับผม ออกม่วงนะครับผม ชมพูออกม่วง ไม่เป็นชมพูเลยนะครับผม เป็นชมพูออกม่วง ตอนนี้ยกหัวอยู่ มาดูภายในนะครับ เอาแบบนี้แล้วกันนะครับผม เพราะว่าเวลาเร่งด่วนครับ นี่ภายในนะครับ หัวเหอไฟเฟยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูคร่าวๆนะครับผม ดูคร่าวๆก่อนนะครับ <coughs> ถ้าท่านใดสนใจก็ค่อยติดต่อผมมาครับ มาดูตัวจริงครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ รถยังไม่ได้ล้าง ฉีดน้ำใส่เฉพาะคัสซีนะครับ ก็กระบะยังเป็นสีมันหมองนะครับผม สีจริงๆแล้วมันสวยนะครับ เนี่ย สีจริงๆแล้วมันสวยนะ เนี่ย ถ้าขัดออกขูดออกนะครับผม เนี่ย เห็นไหม แตกต่างกันเลยสองด้านนี่ครับ แหนบเป็นแหนบนอกนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับ แหนบแหนบนอกนะครับผม แหนบนอก เนี่ย เห็นไหมครับ ตัวนี้หน้าหกนะครับผม หกเซน แต่ว่าตัวนี้เป็นเจ็ดนะครับผม เป็นแหนบนอกนะครับ คานหน้ากว้างนะครับผม ถ้าจะเป็นพวกเดก้าขาหน้ามันจะกว้าง หม้อน้ำอุ้มลมยังแจ๋วๆอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ หม้อน้ำด้านหน้าครับ โอเค เครื่องแห้งกิ๊บครับผม ไอตัวนี้นะครับ น้ำมันออกกองนะครับผมน้ำมันออกกองน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่า หก เอช อี จะไม่มีระบายไอนะครับผม เพราะว่าระบายไอเอาเข้าเอาเข้าไป ไอ ดี นะครับเนี่ยเนี่ย ฝาฝาวาล์วอ่าเข้าไปเข้าไป ไอ ดี เหมือนเดิม นะครับผม เพราะว่า มันเลยไม่มีไอ ท่อระบายไอลงนะครับส่วนตัวนั้นจะเป็นเยิ้มที่ กองน้ำมันเครื่องนะครับ ฝาข้างตัวนี้เป็นประมาณหกสิบเซนนะครับ ฝาข้างสูงประมาณหกสิบเซนสเปค เป็นสเปคดำทางพาดครับผมสามเมตรห้าสิบ สามเมตรหกสิบนะครับ ประมาณนี้เดก้ากว้างประมาณสองเมตรสิบห้า ถ้าเป็นเดก้าถ้าเป็นล็อกกี้จะกว้างประมาณสองเมตรสิบ สองเมตรสิบสองนะครับผม นี่นะครับ สภาพ ภายนอก นะครับผม พื้นกระบะครับ อ่าพื้นกระบะยังสวยๆนะครับผม พื้นกระบะยังสวยๆนะครับ อ่า เบรก ฝั่งด้านซ้ายเยิ้มหนึ่งล้อนะครับ ตัวนี้นะครับผมต้องแก้ไขนะครับแล้วก็มี ตัวจะแก้ไขแล้วก็มี ซีลกระบอกนะครับผมซีลกระบอกแล้วก็ ที่ ตัวยกนะครับผม ปั๊มตัวยกนะครับผมไม่ใช่ปั๊มตัวปั่นนะครับปั๊มตัวยกเนี่ย ก็เยิ้มครับ จุดบอดนะครับผมมีแค่นี้ครับ มีแค่นี้นะครับผม อ่า นี่ดู สภาพนะครับ จงอางยังไม่ ยังไม่มีแผลนะครับผมยังไม่มีรอยนะครับผมจงอาง พวกเสาดำนะครับผม เสากระบะดำยังโอเคครับ ฝาท้ายเก็บแค่สีครับผม ก็โอเค นี่นะครับ ยาง พอได้ครับยางก็พอได้ แต่ไม่ละไม่หลายเส้น โอ้ไม่พอได้แล้วนี่ตอนแรกผมเห็นแค่ตรงนี้นะครับ ยางต้องเปลี่ยนนะครับยางตัวนี้ต้องเปลี่ยน ล้อหลังหนึ่งคู่ โอ้อันนี้ก็เปลี่ยนครับผม ยางหลังเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ก็ขายตามสภาพครับ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่แบตเตอรี่ ก็ยังโอเคนะครับใหม่นะครับผมสภาพใหม่อยู่นะครับ แบตเตอรี่สภาพใหม่ตัวนี้จะเป็น ปั๊มลมทางลมนะครับผม นี่นะครับเลขคัสซี FRR สองสามสอง เค หนึ่งขีดแล้วก็เป็นรหัสนะครับผม สามศูนย์ศูนย์สองห้าสามห้านะครับ นี่ก็จะเป็น เลข เอ เครื่องนะครับ หก เอช อี หนึ่ง รหัสอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ภาภาษี ภาษี สามสิบกันยาหกห้านะครับผมภาษีนะครับ ยังไม่ขาดนะครับผมเดือนหน้านะครับผม นี่ นี่นะครับรถใช้งานนะครับผมรถใช้งานรถพร้อมใช้เลยครับ ด้านใน ดูพื้น อืม โอเคโอเค นะครับ สภาพสวยนะครับ สีสันสวยอยู่ แต่ไม่ได้ล้างนะครับ รถยังไม่ได้ล้าง อันนี้เป็น พวกคัดท้ายนะครับผมคัดท้าย ด้านหน้า กันชนนี้ต้องเปลี่ยนนะครับกันชนนี้ต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนก็เอาไปทำสีใหม่นะครับ ก็ลดราคาไม่แรงนะครับผม รถเปิดอยู่ที่ราคาหกสิบนะครับผม หกสิบพร้อมต่อรองนะครับผมหกสิบต่อรอง นะครับผม หกสิบต่อรอง ก็จะมีค่านำพานะครับผมหรือว่าค่าคอมมิชชั่นนะครับผม สำหรับ คนพามานะครับก็ ห้าพัน บาทครับ ค่าคอมมิชชั่นก็ ห้าพัน บาท คันนี้จะเป็น หกแสน บาทถ้วน ต่อรองนะครับผม ถ้าชอบก็มาต่อรองเอาเองครับ ให้คนซื้อกับคนขายต่อรองกันเอาเองไม่ต้องผ่านผมนะครับผมเป็นแค่คนพามาดูนะครับผม ผมขอแค่ค่าคอม นะครับ นี่ สวัสดส่งองค์เอวนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับก็ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า สาม สี่ เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า สาม สี่ เจ็ด เจ็ด ครับผม เสี่ยต้นครับผมหรือจะเป็น YouTube ก็ เอเฟซบุ๊กก็นายต้นแล้วก็ YouTube อีสานมักจกครับผม inbox เข้าไปได้เลยนะครับผม จะมีแอดมินส่วนตัวของผม ไว้บริการพี่ๆน้องๆนะครับผม ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมกับเจ้าเดก้าร้อยเก้าห้าครับผมคัสซีนอครับผมขอบคุณครับ